สวัสดีครับ ช่องพูดจาภาษาเซลล์ครับ วันนี้แมนจะพามาดูครับ Wildtrak ขับ 2 เครื่องยนต์ Bi-Turbo ครับเกียร์ออโต้10 speed ซึ่งเป็นตัวรองท็อปนะครับ คันนี้ 1,159,000 บาทนะ เป็นสีธรรมดาไม่มีบวกค่าสีเพิ่มนะ ตัวนี้เป็นสีเทาดำเนาะ วันนี้จะพามาดูครับ 1,159,000 นะ ตัวรองถูกกว่าตัวท็อป150,000ต่างกันยังไงบ้างมาดูกันเลยครับอ่ะอันดับแรกคุณผู้ชม ตัวไฟหน้าของตัว Wildtrak ขับ 2 ตัวนี้นะ เครื่อง Bi-Turbo เนาะไฟหน้าเนี่ยเป็นไฟ Matrix LED เหมือนกับตัวท็อปนะครับ ตัวนี้จะเป็นไฟ LED โคมโปรเจคเตอร์ธรรมดานะครับนี่ ก็จะมีไฟวิ่งกลางวัน Daytime Running Light ให้นะครับ แล้วก็ตัวหลอดไฟหน้าเนี่ยเป็น LED ทั้งหมดนะครับ ไฟหรี่ก็เป็น LED ตัวไฟต่ำไฟสูงเป็น LED นะครับ ไฟเลี้ยวก็เป็น LED เนาะนี่ ไฟตัดหมอกเหมือนกันกับตัวท็อปนะครับ อันนี้ได้เหมือนกัน คันนี้เขาทำการเปลี่ยนกระจังหน้านะครับ เป็นกระจังหน้าแบบเดียวกับ Raptor เนาะ เป็นตัวอักษร FORD อันนี้ไม่ใช่กระจังหน้าเดิมนะครับ แล้วก็มีไฟหรี่2กระจังให้ 3 จุดนะ อีกหนึ่งสิ่งครับน่าสนใจครับที่ตัว Wildtrak ขับ2เนาะมันได้เท่ากันกับตัวท็อปตัวขับ 4 นะครับ นั่นก็คือกล้อง 360 องศารอบคันนะครับ ตรงนี้คุณผู้ชมจะเห็นนะว่าตรงนี้มันมีกล้องอยู่นะครับ มันมีกล้องมองรอบคันคุณผู้ชม ซึ่งอันนี้เป็นกล้องด้านหน้าเนาะ แล้วก็จะมีกล่องเรดาร์อยู่ตรงนี้ครับ ซึ่งนั่นหมายความว่าเมื่อมันมีกล้องรอบคัน แล้วมันมีกล่องเรดาร์เหมือนขับ 4 นะครับ เท่ากันเลยนะ หมายความว่าตัวนี้มันก็มีระบบควบคุมความเร็วแบบ Adaptive Cruise Control มาให้ด้วยนะครับ แล้วก็ยังไม่พอคุณผู้ชม ตัวนี้ยังมีระบบช่วยเบรกอัจฉริยะนะครับ ซึ่งระบบช่วยเบรกอัจฉริยะเนี่ยก็ถ้าในกรณีที่มีเด็กลงเด็กเล็ก หรือคนวิ่งตัดหน้านะครับ เดินข้ามถนนแบบไม่ทันมองเห็นรถเรานะครับ ตัวนี้ก็จะช่วยในเรื่องของการป้องกันอุบัติเหตุได้เนาะก็ถ้าเราใช้ความเร็วไม่เกิน 65 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ย มันสามารถเบรกหยุดนิ่งได้เลยนะครับในระยะ 7 เมตรนะอันนี้ก็คือสิ่งที่มันได้เท่ากันเนาะมาด้านนี้ครับ อันนี้เรายังพูดถึงระบบที่มันได้เท่ากันอยู่เนาะคุณผู้ชมมาดูด้านนี้ครับ ตัวขับ 2 ตัวรองท็อปตัวนี้ครับถูกกว่า150,000เนาะได้ระบบเตือนการชนด้านข้าง เตือนการชนจุดอับด้วยนะคุณผู้ชมนี่เห็นไหมเวลามีรถเข้ามาใกล้นะครับ มีรถอยู่ในจุดอับสายตาเรามองไม่เห็นในกระจกมองหลังเนี่ย ตัวนี้จะมีเซ็นเซอร์เตือนให้นะครับอันนี้คือสิ่งที่เหมือนกันนะครับ ระบบช่วงล่างคุณผู้ชม ระบบช่วงล่างได้เหมือนกันกับตัวขับ 4 นะครับ เป็นโช้คอัพแบบ mono นะ ด้านหน้ามีปีกนกอิสระ 2 ชั้นนะครับ แล้วก็เป็น coil spring ทำงานร่วมกับตัวโช้คอัพนะที่เป็นโช้คอัพระบบ monotube นะครับ ด้านหลังก็เป็นโช้คอัพระบบ monotube ทำงานร่วมกับแหนบซ้อน 4 แผ่นนะครับ ตัวโช้คอัพอยู่ด้านนอกแชสซีอ่ะเหมือนกันกับตัวท็อปขับ 4 เนาะ ทีนี้อีกหนึ่งสิ่งครับที่มันได้เท่าตัวท็อป ขับ 4 เลยนะ ระบบเครื่องยนต์พละกำลังครับคุณผู้ชม คันนี้ได้เครื่องยนต์เดียวกันนะ พละกำลังแรงม้าจากโรงงานเท่ากันนะครับ แรงบิดเท่ากันก็แรงม้าจากโรงงานอยู่ที่ 210 แรงม้านะครับ แรงบิดอยู่ที่ 500 นิวตันเมตร มีเทอร์โบให้ 2 ลูกนั่นก็คือ Bi-Turbo นะครับ แต่ว่าการทำงานของ Bi-Turbo เนี่ยมันจะไม่เหมือนกับ twin turbo ที่อยู่ใน Ranger Raptor เนาะ ลักษณะการทำงานของ Bi-Turbo ก็คือสลับรอบกันทำงานนะครับ ในรอบต้นก็จะเป็นเทอร์โบลูกใหญ่ที่ทำงานนะครับ รอบกลางก็จะทำงานร่วมกันนะครับ รอบปลายๆก็จะเป็นลูกเล็กที่ทำงานเนาะก็ตรงเนี้ยมันก็จะตอบโจทย์ คุณลูกค้าที่ต้องการความทันท่วงทีของเครื่องยนต์ไม่ว่าจะเป็นรอบต้นรอบกลางรอบปลายนะครับ ตัว Bi-Turbo ตัวนี้ก็จะทำให้ขับสนุกยิ่งขึ้นนะ เครื่องยนต์แค่ 2,000 นะคุณผู้ชม ตัวนี้เครื่องยนต์แค่ 2,000 ก็ประหยัดในเรื่องของการจดทะเบียนการต่อภาษีนะครับ แล้วก็อัตราการสิ้นเปลืองน้ำมันเนี่ยทำได้ดีขึ้นกว่าเดิมนะครับ พัดลมเป็นพัดลมระบายความร้อนแบบไฟฟ้าเหมือนกันนะครับ นี่คือในส่วนที่มันได้มาเท่ากับขับ 4 เลยนะคุณผู้ชม เปิดปิดไฟหน้าอัตโนมัติเหมือนกันนะครับ เปิดปิดที่ปัดน้ำฝนอัตโนมัติเหมือนกันนะ ถุงลมนิรภัยในห้องโดยสารทั้งหมด 7 ลูกเท่ากันนะครับกับ ตัวขับ 4 นะครับ ทีนี้เรามาดูกันว่าอะไรที่มันหายไปบ้างนะครับในตัวนี้เนาะ เมื่อสักครู่เนี่ยครับแมนได้พูดถึงไปแล้วเนาะว่าเจ้าตัวนี้มันมีอะไรเหมือนกับตัวขับ 4 บ้างนะครับ ก็ถือว่าได้เยอะพอสมควรเลยนะ ทีนี้ไอสิ่งที่มันขาดหายไปเนี่ยครับมีเพียงไม่กี่อย่างเองครับคุณผู้ชมตัวนี้ครับระบบช่วยในการขับขี่นะครับ พอมันเป็นขับเคลื่อน2ล้อแน่นอนว่าการเลือกโหมดที่จะใช้เป็นตัวขับเคลื่อน4ล้อมันหายไปนะครับ โหมดการขับขี่ที่เราสามารถเลือกได้จาก6โหมดเนี่ยจะเหลือเพียงแค่4โหมดนะคุณผู้ชม นี่ ผมให้ดูมันจะแสดงผลตรงนี้นะครับโหมดการขับขี่อันนี้จะเป็นโหมดถนนลื่นถนนเปียกคุณผู้ชม นี่เราอยู่ที่โหมดถนนลื่นถนนเปียกนี่โหมดปกติครับอันนี้จะเป็นโหมดประหยัดนะครับ ส่วนอันนี้จะเป็นโหมดลากจูงนะคุณผู้ชม ก็มีเพียงแค่4โหมดนะครับที่มัน แตกต่างจากตัวขับเคลื่อน4ล้อนะ แล้วก็สิ่งที่มันขาดหายไปนั่นก็คือตัวล็อกเฟืองท้ายนะครับตัวล็อกเฟืองท้ายไฟฟ้า อันนี้จะไม่มีมาให้นะครับล็อกเฟืองท้ายไฟฟ้าไม่มีมาให้ตัวควบคุมความเร็วขณะลงทางลาดชันก็จะไม่มีมาให้นะครับซึ่งในส่วนที่มันขาดหายไปเนี่ยมันก็ประหยัดลงไปถึง 150,000 บาทเลยนะครับคุณผู้ชมทีนี้ถ้าเกิดว่า ลูกค้าท่านไหนนะครับไม่มีความจำเป็นที่จะต้องใช้ระบบขับเคลื่อน4ล้อนะเราใช้รถในเมืองเป็นหลักเนี่ยตัวนี้เทคโนโลยีการขับขี่มันก็คือเทียบเท่ากับตัวท็อปได้เลยนะครับในส่วนของเทคโนโลยีการขับขี่หรือว่าระบบช่วยเหลือการขับขี่ระบบความปลอดภัยต่างๆนะสิ่งที่มันแตกต่างกันออกไปนั่นก็คือระบบที่เราจะต้องเอาไปลุยเราจะต้องเอาไปใช้ในทางที่มันเป็นทางออฟโรดนะครับซึ่งถ้าใครไม่ได้ใช้เนี่ยตัวนี้ก็ถือว่าน่าสนใจนะครับด้วยความที่ว่าเครื่องเท่าตัวท็อประบบต่างๆเท่าตัวท็อปนะครับแต่ราคาเนี่ยประหยัดไป 150,000เลยนะคุณผู้ชมถ้าเกิดว่าใครสนใจนะครับก็สามารถติดต่อสอบถามข้อมูลได้ที่เบอร์ที่แมนขึ้นไว้ในคลิปนะครับ 061-434-5995 นะครับสำหรับคุณผู้ชมท่านไหนที่เข้ามารับชมคลิปนี้ก็ขอให้ร่ำรวยสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ เดี๋ยวเรามารอดูกันว่าคลิปหน้าแมนจะมีข้อมูลอะไรดีๆมาแนะนำให้กับคุณผู้ชมได้รับทราบกันเนาะเอาละครับวันนี้แนะนำไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับสนใจรถ Ford โทรติดต่อสอบถามมาได้นะครับวันนี้ลาไปก่อนขอบคุณและสวัสดีครับ